ในการรายงานงบการเงินนะคะของบริษัทจดทะเบียนต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในทุกไตรมาสนั้นค่ะ ก็จะเป็นการรายงานพวกความเคลื่อนไหวต่างๆของบริษัท รวมถึงนะคะผลประกอบการของบริษัทในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาค่ะ แต่จะมีอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่เรียกว่า MD&A แล้ว MD&A นี้คืออะไร มีความสำคัญอย่างไรติดตามได้ใน WEALTH STORY ค่ะ สำหรับรายงานงบการเงินในแต่ละไตรมาสของบริษัทจดทะเบียน จะมีการรายงานข้อมูลผลประกอบการทั้งหมด สาม องค์ประกอบค่ะ ให้กับนักลงทุนได้ทราบข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นงบการเงิน สรุปผลการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียน รวมถึงคำอธิบายและวิเคราะห์ของฝ่ายจัดการหรือว่า MD&A ค่ะ โดยที่คำอธิบายและการวิเคราะห์ของฝ่ายจัดการหรือ Management Discussion and Analysis หรือที่เราเรียกกันว่า MD&A เป็นการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานที่อธิบายถึงการเพิ่มขึ้น หรือลดลงของตัวเลขงบการเงิน ไม่ว่าจะเป็นงบแสดงฐานะทางการเงิน งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ งบกระแสเงินสด ว่าเกิดขึ้นจากสาเหตุใด หรือมีปัจจัยใดที่มีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงนั้นโดยทีมผู้บริหาร ซึ่งข้อมูลใน MD&A นั้นจะเป็นการสรุปตัวเลขทางการเงินทั้งหมด โดยมีการนำเสนอในรูปแบบของตารางที่มีข้อมูลสำคัญทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ หนี้สิน ส่วนของผู้ถือหุ้น รวมถึงตัวเลขผลประกอบการทั้งในส่วนของรายได้ ต้นทุน ค่าใช้จ่าย ค่าเสื่อมราคา ภาษี ดอกเบี้ย และกำไรสุทธิเป็นต้นค่ะ โดยจะมีการนำเสนอในลักษณะของ Common Size หรือรวมรายได้ทั้งหมดให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจึงมีการแสดงข้อมูลของต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆ จนถึงกำไรสุทธิว่ามีสัดส่วนเท่าไหร่เมื่อเทียบกับรายได้ ซึ่งจะทำให้นักลงทุนสามารถที่จะเข้าใจโครงสร้างของธุรกิจได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกันก็จะมีการใช้การนำเสนองบแสดงฐานะทางการเงินในลักษณะของ Common Size ด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าบริษัทนั้นมีโครงสร้างของสินทรัพย์เป็นอย่างไร แต่ละสินทรัพย์มีสัดส่วนเท่าไหร่ต่อสินทรัพย์รวม โดยโครงสร้างของหนี้สินเป็นอย่างไร และมีสัดส่วนของหนี้สินเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับหนี้สินรวม รวมถึงข้อมูลของผู้ถือหุ้นค่ะว่ามีโครงสร้างอย่างไร โดยนอกเหนือจากการแสดงโครงสร้างของตัวเลขทางการเงินต่างๆแล้ว MD&A ก็ยังมีการเปรียบเทียบตัวเลขทางการเงินทั้งหมดกับช่วงเวลาต่างๆด้วยนะคะ อย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงจากไตรมาสก่อนหน้า และการเปลี่ยนแปลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าหรือ year on year ว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงจำนวนเท่าไหร่ และคิดเป็นการเปลี่ยนในอัตราส่วนร้อยละเท่าไหร่ พร้อมกับคำอธิบายถึงสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงนั้นค่ะ ว่าทำให้นักลงทุนสามารถเข้าใจในงบการเงินได้ดียิ่งขึ้นค่ะ จะเห็นได้นะคะว่า MD&A นั้นนะคะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อนักลงทุนค่ะ ซึ่งจะบอกถึงตัวเลขทางการเงินของบริษัทจดทะเบียน ถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างไร และด้วยเหตุผลอะไร เรียกว่าจะทำให้เรานั้นนะคะมีข้อมูลในการตัดสินใจก่อนการลงทุนค่ะ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างจากการใช้เพียงแค่ข้อมูล สรุปเรื่องของรายได้ รวมถึงกำไรสุทธิเพียงเท่านั้นค่ะ